ขันน้อยเนี่ยคุกเข่ากราบแม่ก่อนกราบแม่ก่อน3 ทีก่อนกราบลง กราบลงอีกลูกกราบ3 ที กราบได้สวยๆกราบได้สวย
นี่ค่ะ
อ่ะ นี่นะเอามือมามือล้างมือ อ่ะซื้อขัน แม่
โอ้ยเย็นจังเลย
แม่อายุมัน แม่อายุมั่นขวัญยืนนะ
ขอให้หนูแข็งแรงด้วยนะลูกนะเป็นคนดีนะคะ
ล้างตีนได้ล้างตีนได้
นะคะ เรียนเก่งๆนะลูก
เอาล้างเอาถือล้างตีน
เย็นมาก
ถือล้างตีน ล้างตีนแม่นี่
ล้างตีนแม่เอามือถูด้วย
เทใส่ตีน เอามือถูด้วยเอามือถูตีนแม่ด้วย
มือถูด้วย
มือถูตีนด้วย
เรียนเก่งๆนะคะ เป็นคนสวยคนดีบอกง่ายๆเด้อลูกเด้อ
เก่ง
ขอบคุณนะคะ
กลับลงลูกกลับลงกลับลง3 ที 1 2กลับความจิกเลยนะ3รักแม่ก่อนรักแม่ก่อน
โอ้ยลูกหมา
น่ะ
ขอบคุณค่ะ มาทีนี้ยายมานั่ง
ตามจริงแม่ไม่ต้องอะไร
ไม่ได้เตรียมไว้ให้เลยโอ้ยเนี่ยน้อยทำเหมือนแม่เนี่ยลูกเนี่ย
เห็นไหมแม่ทำ ไหม มาทำไหม
แม่น้อยครับ
ทำไหม
แม่อยู่กับหนูนานๆแข็งแรงไม่มีโรคนะเป็นอะไรปวดเนื้อปวดตัวก็ให้หายไวๆกินยาก็ให้หายไม่ต้องไปหาหมอ ขอบคุณที่เลี้ยงตาน้อยนะคะ ดื้อหน่อย มาก
ไม่ต้องขอบคุณหรอกอีหยุดเลี้ยงมันอยู่แล้ว
ให้แม่แข็งแรงเด้อ รักแม่นะคะ
เห็นไหมแม่ก็กลับเห็นไหม
เอ้ย